จุดนี้มันคล้ายๆคลองไส้ไก่คลองไส้ไก่ส่วนใหญ่เวลาเราออกแบบโคกหนองนานี่มันเป็นคลองที่แห้งคลองร่องนี้ขุดใหม่นะนี่
ค่ะ
ยาวมาจากถนนนู่นรถจอดนู่นใช่ไหมขุดร่องมานี่มันก็เป็นคลองมามันจะไม่แห้งมันจะแห้งยังไงระบบปิดเต็มเพราะฉะนั้นหลายคนก็บอกว่าหนึ่งไร่ออกแบบยังไงก็แล้วแต่บริบทถ้าคุณอยากเปิดลมออกจากเปลือกโลกจากไร่ของคุณเยอะเท่าไหร่น้ำก็ยิ่งลงได้เยอะถ้าน้ำลงได้น้อยตรงนี้ก็แห้งปีที่แล้วแห้งไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่มีน้ำค่ะ ก็หลังจากที่ทำธนาคารน้ำใต้ดินไม่เคยแห้งเลยค่ะ
ปีที่แล้วไม่มีน้ำไม่รู้ว่าปีนี้เดือนเมษาจะเป็นยังไง
แต่หลัง เมษาปีที่แล้วไม่แห้งค่ะ ขนาดเพิ่งทำได้ฝนหนึ่ง
อ๋อก่อน
เราได้เจอหนึ่งฝนค่ะ
โอ้ยเมษาหกสี่ไม่แห้ง
ค่ะ
เมษาหกสี่ไม่แห้งก็แสดงว่าอิทธิพลของระบบปิดที่ทำกระจายทั่วสวนก็มาตามคลองไส้ไก่เพราะเวลาออกแบบโคกหนองนาออกแบบคลองไส้ไก่คุณจะเอาน้ำจากที่ไหนมาเติมมาดูใกล้ๆมันก็คือมวลน้ำใสมรกตไม่ใช่น้ำสีกาแฟสีโอวัลตินมันเป็นมวลน้ำที่เราเก็บจากใต้ดินซึ่งบุญโชคถนัดมากตอนนี้ทำในฟาร์มทำในสวนหลายที่ไข่ด้วยไข่ไดโนเสาร์แบกขึ้นเขาลงทุนถูกเข่งสองใบขวดน้ำบรรจุน้ำยัดลงยัดลงจอบพวดยัดลงลงทุนถูกครับอยากให้ขยายผลทั่วสุราษฎร์ธานีขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าน
ท่านรองผู้ว่าสุทธิพงศ์
ท่านรองท่านรองสุทธิพงษ์คล้ายอุดมท่านติดตามสถานการณ์ตั้งแต่วันเราเกิดวันที่เราจัดอบรมสิบแปดสิงหาหกสามหลังจากนั้นท่านก็ไม่ได้ปล่อยทิ้งท่านก็ติดตามติดตามติดตาม
ท่านก็ลงมาประมาณสี่ครั้งแล้วค่ะในพื้นที่
ก็รู้สึกว่าท่านวางแผนอะไรดีๆให้กับพี่น้องชาวสุราษฎร์
ผมอยากจะบอกข่าวดีนิดหนึ่งว่าผมได้มีโอกาสพบกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีคือท่านกำนัน
ศักดิ์จากแก้ว
อ่ากำนันศักดิ์จากแก้วท่าน
บ้านของท่านอยู่ที่เกาะ
เกาะแรดค่ะ
ผมผมไม่แน่ใจแต่ท่านแต่ท่านบอกว่าที่เกาะแรดมันจะมีปัญหาเรื่องของน้ำในช่วงหน้าแล้งแต่ท่านท่านรับปากว่าท่านท่านเคยหาเสียงไว้ว่าน้ำคือชีวิตครับและท่านจะขับเคลื่อนโครงการธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อให้พี่น้องชาวสุราษฎร์ธานี
เกาะแรดครับ เกาะแรด ใช่ไหม น้องเฟิร์นได้ปลูกไว้ไหม
ที่ได้ให้ความไว้วางใจกับท่านคิดว่าหลังจากนี้คงมีโอกาสดีที่สิ่งต่างๆเหล่านี้จะได้ขับเคลื่อนโดยผู้หลักผู้ใหญ่โดยผู้บริหารของจังหวัดเป็นตัวที่จะนำมาซึ่งความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องในเขตของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแน่นอน
โชคดีจริงๆ คนสุราษฎร์ขายใบไม้โอ้ย
ครับ ขายใบไม้
ขายใบไม้
นี่ใบมันยังน้อย
นี่
เนี่ยให้มันออกมาเลยครับ
น้องเฟิร์นปลูกแล้ว
อันเนี้ยคือตู้ เอ ที เอ็ม ครับคนสุราษฎร์ต่อไปเนี่ยคนภาคใต้เนี่ยก็มีตู้ เอ ที เอ็ม กำลังจะส่งไปอีสานด้วยนะครับที่ท่านนี่
ไม่ได้กำลังจะส่งส่งไปแล้วทุบไม่ใช่เยอะมาก
ส่ง แต่ไปตาย เยอะมากไปตายหมดต้องเอาธนาคารน้ำใต้ดินไปช่วยครับ
เขา ไม่ไม่ใช่เขาเอาใบที่นี่แหละไปขายเต็มภาคอีสานแล้วครับ
ครับ นะดังนั้นอันนี้ครับเป็นทั้งอาหารและยาในอนาคตเป็นพืชเศรษฐกิจที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรได้อีกทางหนึ่งครับ
ประชาสัมพันธ์หน่อยไล่กันที่มา
ถ้าสนใจก็ติดต่อที่ไร่จันทิมานะครับอยู่ที่ตำบลชัยเกษมอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เราพร้อมที่จะให้คำปรึกษา คำแนะนำและพร้อมที่จะให้สิ่งดีๆเดินควบคู่กันไปครับตามเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ครับ เจ็ด แปด สอง สาม ห้า หนึ่ง เก้า ครับขอบคุณมากครับ
การแดงครับพยายามที่จะแก้ปัญหาจังหวัดน่านก็แก้มาหลายสิบปีแล้วถ้าคิดไม่ออกมาดูบ้านไร่ภูวตินแก้ปัญหาภัยแล้งปีเดียวหรือถ้าพี่น้องชาวจังหวัดน่านคิดไม่ออกไปดูผมทำที่จังหวัดเลยปีหกห้าผมจะแก้ปัญหาภัยแล้งให้ดูผมผ่านไปที่สวนคุณสุจินนะฟาร์มร้อยกว่าไร่นะเล้าไก่หลายแสนตัวน่ะแก้ปัญหาภัยแล้งปีละล้านปีละล้านหลายสิบล้านซื้อน้ำมาให้ไก่กินผมเดินเข้าไปห้าโมงเย็นผมเหนื่อยมากวันนั้นมีแต่ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขาอยู่ที่ตำบลภูเพียงอ่ะผมเดินไปชั่วโมงหนึ่งบอกว่าหนึ่งดูไปปุ๊บทำนั่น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 ผมบอกผมเดินไม่ไหวแล้วผมเหนื่อยเดินร้อยไร่หันหลังกลับเข้าวันพรุ่งนี้เขาทำอ่ะฝนมาตึ้งเดียวแก้ภัยแล้งให้เห็นกับจังหวัดน่านไปดูหน่อยถ้าคิดว่ามาสุราษฎร์มันไกลไปจังหวัดเลยมันไกลไปที่อุบลเก่าขามันไกลไปที่ภูเพียงปศุสัตว์ฟาร์มนะครับฟาร์มของคุณสุจินนะครับเพราะว่าผมแก้ปัญหาเพียงข้ามเดือนฝนมาฝนแรกแก้ได้ฟาร์มคุณฟาร์มคุณสุจินครับ
ผมอย่างนี้ก็จารย์ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยพวกภาคใต้เราส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวน่านไปเที่ยวชมธรรมชาติวัฒนธรรม นะครับ เพื่อจะมาได้พัฒนาบ้านเราก็อยากจะเชิญพี่น้องชาวน่านเปลี่ยนวิธีกลับกันวันนี้ท่านมาชมทะเลบ้างท่านมาดูวิธีการแก้ปัญหาด้วยการใช้หลักการธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อความยั่งยืน มาที่ไร่ผมเองเลยก็ได้ครับที่
เอาอย่างนี้นะ แก้ปีนี้เห็นผลปีนี้เอาเล่าหน่อยครับเชิญไอ้
ครับ ครับอ่าที่
แก้ปีนี้เห็นผลปีนี้ไม่ต้องรอพบหน้าชาติหน้า
ครับ ที่ใกล้ช้างฟาร์มสเตย์อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่นั่นฝนแล้งแปดเดือนครับผมสามารถที่จะแก้ทำด้วยหลักการของธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดระบบเปิดและระบบ two in one ไว้เป็นแบบอย่างปัจจุบันฝนแล้งมาหนึ่งเดือนเนี่ยน้ำผมยังอุดมสมบูรณ์แล้วก็ยังมีเหลือเฟือที่ผมอยากเชิญชวนก็คือท่านมาดูของผมที่กุยบุรีเสร็จแล้วก็มาดูที่บ้านไร่ภูวตินที่ตำบลอีปันอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่นี่มากด้วย
มาจากตรงนี้ มา
หลายสิ่งหลายอย่างมากด้วยธรรมชาติมากด้วยอาหารทะเลมากด้วยหาดทรายที่สวยหลายหลายสิ่งที่ท่านมาแต่สิ่งที่ท่านจะได้กลับไปเพื่อ
มากแล้วมันดันล้น เพราะว่าบ่อปิดตรงนั้นเราขุดสี่เมตรหกเมตรสิบเมตรขึ้นไปขุดไปเรื่อย
มัน
บ้านท่านก็คือหลักการที่ถูกต้องในการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำป่าไหลหลากซึ่งเป็นปัญหาซ้ำซากอยู่มานานแล้วผมคิดว่าเราทุกคนเสียสละกันเพียงแค่ปีเดียวครับเห็นผลครับท่านตัดสินใจเถอะครับทำวันนี้ไม่ได้ใช้งบประมาณมากมายขอสิ่งสำคัญที่สุดคือท่านต้องเปลี่ยนวิธีคิดของท่านอย่าคิดแบบเดิมว่าได้หรือไม่ได้แต่ทำวันนี้ทำคำเดียวว่าต้องได้ขอบคุณครับ
น้องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคนสวนให้พี่บุญโชคบอลเล็กๆนี่เหรอ
ครับ
สูบทุกวันไหม
ทุกวันครับเช้า
ไม่บอลมันขี้ข้านบอ
เช้าสี่ชั่วโมง
เช้าสี่ชั่วโมง
ครับบ่ายอีกสามชั่วโมง
เป็นเจ็ดชั่วโมงแห้งเหรอ
ไม่แห้งครับ
ทำไมไม่แห้งอ่ะ